จากเครื่องยนต์ ET95 เก่าๆ กับหางบิ๊กจิ๋ว 88 ก็ได้ปรับปรุงมาเป็นรถไถนั่งขับ ใช้ในเรื่องของการไถไร่ไถนา และการดันดินเป็นงานหลัก ในคลิปนี้ก็จะได้กล่าวถึงเรื่องของการวางผานดันดินนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจบ้าง การวางผานดันดิน ในลักษณะเกือบเป็นแนวตั้งฉากกับพื้นดิน จะใช้ได้ดีในกรณีที่เราต้องการที่จะดันดิน ที่เราไถไว้แล้ว หรือดินที่เป็นกอง ให้เคลื่อนตัว ไปข้างหน้า การวางผานลักษณะนี้ ใบมีด จะไม่มีแรงกดมากนะครับ ก็จะไม่กัดผิวดินลงไป ถึงแม้ว่าเราจะหย่อนผานลงไป จนสุดก็ตาม ส่วนการวางผานดันดิน ในลักษณะที่ทำมุม น้อยกว่า 45 องศา กับพื้นดิน ลักษณะนี้ จะทำให้ใบมีดนี้กัดลงไปใน ผิวดินได้ดี ผานดันดิน ของรถคันนี้ ก็มีที่ปรับความลาดเอียงของผานดันดิน ซึ่งทำได้ไม่ยาก ก่อนชิ้นนี้ก็ดัดแปลงมาจาก ตัวปรับผานขี้เมา ของรถไถเดินตามนั่นเอง ส่วนรูปร่างลักษณะของรถไถคันนี้ นะครับ ก็มีการ ปรับเปลี่ยนไปตามลักษณะที่ ใช้งานนะครับ จึงทำให้รูปร่าง เปลี่ยนไปมากนะครับ จากการเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน นะครับ หากท่านใดที่สนใจ จะลองทำดู นะครับ ก็ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่มา เยี่ยมชม ในช่อง YouTube นี้และได้กดติดตามเพื่อ ให้กำลังใจ